คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีความสามารถที่จะปกป้องตัวเองจากความกาวได้ โปรดถอดสมองในการรับชมและแน่นอนอย่าได้หาสาระจากคลิปนี้เป็นอันขาดเพราะมันไม่มี ย้ำว่า ไม่มี อินโทร
ารพื้นบ้านเนี่ยสัตว์
อาหารพื้นบ้าน
แดกอาหารพื้นบ้านเนี่ย
อาหารพื้นบ้าน
อยากควบคุมดีๆ
อะไรเนี่ย
ของแท้
เออ ใช้ first person พี่
โอ้ ย ดูมึงทำดิอะไรเนี่ยเริ่มต้นใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์
เอ้า
พี่ข้าวโพดพี่ข้าวโพด
ว่า
คิงคิมสัน
โอเคมาใหม่แล้วโอเคเกมนี้เราก็ต้องไปดูลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรซึ่งไม่ดูก็ได้มันดูตรงบอร์ดได้โอเคนะทุกคนเริ่ม
พี่ข้าวโพดแม่งเสียเวลาเกือบ10 นาทีเพื่อไปเดินดูลูกค้าว่ามันอยากได้อะไร ไอ้เหี้ยดูข้าวโพดก็ได้
เออกูเพิ่งรู้เหมือนกันโอเคได้ bottom แล้วกูจะทอดเนื้อกูจะทำหน้าที่ทอดเนื้อ
เออชีส
แล้ว
อยู่ไหนนี่
ไอ้เหี้ยนั้นทำอะไรพี่
ฮะ
นั่นนั่นนั่น
โอ้ถอยไป
นั่น
กูจะทอดเนื้อ
เป็นเหี้ยอะไร
กูลงเตะเตาอบลงพื้นกู
มอง
มีปัญหากับกูไฟสัส
ดึงสายเตาอบขาดแล้ว
กลาง
เดี๋ยวเขารีบสุกรีบสุกรีบสุก เอาเนื้อมาอีกเอาเนื้อมาอีก
เดี๋ยวผมเอาให้
โอเค
ไม่ต้อง
ผักที่อะไรเนี่ยใครมาทำตกไอ้เหี้ย
ฮะไม่เกี่ยว
หาไม่คน
ไมโครเวฟ
ไม่
เตะ
ไว้นี่
ทำอะไรเลยตั้งค่าอยู่
โอเค
ตบแม่ง
ตรงนี้เนื้อใกล้สุกแล้ว โอ้รอโลเพชิบหาย มา
คือบอกออกไปได้เลย
ออกแชมป์
ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วอันนี้สุกอันนี้สุก สุกกูวางไว้ตรงนี้นะ
โอ้ย
สุกอยู่นี่
ไอเด็กเหี้ย ออกไปเลย
เนาะ ออก
สุกแล้วตรงนี้พวกนี้สุกแล้วไอ้เหี้ยมันตกแล้วไอ้มึงทำอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยมันกำลังจะสุก
ไอ้สัส
มึงก่อน
โคตรเหี้ยเลย
หยุดเดี๋ยวนี้
อย่างเหี้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
ยำโต
มันกำลังจะสุก
มือนี้ของพวกมึงคืออาหารว่างไอ้ฟัด
อาหารว่างไปเนื้อสุกเนื้อสุก
อะไรต่อ
เดี๋ยวมาพี่
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
แม่งทอแถอะไรเหี้ย
ผักแม่งทำไมมาอยู่ตรงแคชเชียร์ได้ไอ้เหี้ย มึงทำยังไงเนี่ย
กูก็ไม่รู้
ใจเย็นๆนะ
เนื้อ
ใครมันเปิดตู้เย็นค้างไว้แล้วเนื้อมันออกมาหมดเลย ไอ้เหี้ย เอาไป
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
มึงทำอะไรของมึง ออกมา
กูอยากอยู่ในตู้เย็นปิดขังกูหน่อย
ไป ปิดหนี
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้
อยู่ในนั้นแหละไอ้เหี้ย อยู่ในนั้นแหละไอ้เหี้ย ไม่ต้องออกมา
มันกดปุ่มไหนไว้ E Q F
กดที่ขวากดที่ขวา
ที่ขวาที่ขวาเมาส์กูอยู่ไหนวะ
นั่นนะได้แล้ว
โอเคกลัวมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหนู
มัน
ไอ้เหี้ยหนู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 
ผมจับออกไปเดี๋ยวผมจับออกไป
โอเคโอเค
แมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยนี่ก็หัวเราะจัง มาช่วยกูถือเนื้อเดี๋ยวนี้
อะไรคือชีสวะ
มึงมาดู
ที่จริงกูเป็น waiter นะกูเป็น
แล้ว กูวางอยู่ในที่หายไปไหนเนี่ย
มึงมาดูห้องครัวก่อนดิสัตว์
<laughs> โคตรลกเลย อันนี้เนื้อสุก
มาไปไหนมาทำ
เนื้อสุกเอาไปล้างน้ำด้วยไอ้เหี้ย
มึงเรียกตัวเองว่าครัวเหรอวะ
เฟรนช์ฟรายอ่ะ
อันนี้ทำไมมันตั้งได้ไอ้เหี้ย
ห้องครัวเหรอ
เฟรนช์ฟรายฮัลโหล
กูเอาส้นตีนจุ่มอันนั้นแหละ
เฟรนช์ฟราย ใจเย็นเฟรนช์ฟรายหมดเหรอเดี๋ยวกูไปเอาเฟรนช์ฟรายมา
ดูดิ เฟรนช์ฟรายดูดิ
เฟรนช์ฟรายไม่ได้หมดเฟรนช์ฟรายแม่งกองกันอยู่ครัวเนี่ยไม่ได้หมดเลยเอาลง
เป็นฝากกูเตะลงท่อนะรอ
ที่ไหนวะ
เอาดีๆพี่เอาดีๆ
<laughs>
Way to fry
ไหนเนื้อสุก
ผักหมดไหม ผักหมดเนื้อสุกมันจะดำ
กูจะเอาเนื้อลงไป ในช่องที่มันเป็นมิติลึกมาก
ๆกูสั่งซื้อผักอยู่เดี๋ยวกูไปเอาผักก่อน โอเคกูได้ผักมาแล้ว ถอยไปดิ <laughs> ได้ผักแล้วได้ผักแล้ว
ไม่ได้เหรอวะ
ออกมาออกมาโอเคได้
หนึ่งสองสามคิงคิมสันเคลียร์ทุกอย่างหมด
โอเค เริ่มต้นใหม่
สวย
ไอ้เหี้ยโฟก
นี่ต้นใหม่ก็พังใหม่วะ
มันพังใหม่อีกแล้วกูจะทอดเนื้อกูจะทอดเนื้อสเต็กกูจะทอดเนื้อสเต็ก ไอ้เหี้ยนี่ มันไม่ไปไหนสักทีเลย
เว้ย
ไอ้เหี้ย เนื้อที่กูทอดหายไปไหนหมด
มันได้ทอดเป็นไฟเหรอ
มันอยู่ตรงพื้นหมดแล้วไงล่ะ
เป็นไฟทอดอยู่
นี่ใครเอาอันนี้มาทอดวะเนี่ย
ฮะ ไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยพวกมันเตะมาเลยเหรอ
อะไร
เนี่ย
แม่ง
อะไร
เนื้อไม่เป็นที่ทอดเลยเนี่ยสีเหลืองอ๋อยเลย
ได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหแม่งเตะได้โคตรแม่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเนื้อจะสุกไม่ได้เฮ้ย
มึงไปรับหน้าที่จับหนู
ลูกค้าไม่ได้สั่งแบบสุกเว้ย
นี่ไง เมนูแรกแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันเอาอะไรวะเอาชีสล้างน้ำหรือยัง
ไอ้เหี้ยหนู
ชีสล้างน้ำชีสล้างน้ำสวยล้างน้ำแล้ว
ล้างน้ำกูมา
ลำเลียงชีส
ข้างล่างน้ำตีนกูด้วยเนี่ยไอ้เรื่อง
ไม่เป็นไรสุขอนามัยโภชนาการ
เป็นไฟไหม้หมดแล้วเนี่ยไม่มีใครดูหายเลย
healthy แล้ว นี่ไม่ล้างน้ำก็ได้เหลืออีกอันนึงอันที่คุมอยู่ไหนวะอยู่นี่ ปิดเอ้าทำไมอันนี้มันตก
เออจัดการ
ได้แล้วได้แล้วใช่ไหมยัง ปกปิดโอเคผักชีโรยหน้าชิบหายไป <laughs> ใครเป็นคนสั่งไอ้เฮียนี่ครับ ไอ้ไหนวะ
ไหนไหนไหนไอ้นี่เหรอ
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่
ไฟไหม้
ไอ้เฮียกูจะให้มันไอ้มึงจะเอาก่อนทำไมเนี่ย
อะไร ทอดไฟ อาชูเฟนเออ
ไอ้ใครมันเตะมาเนี่ย ถึงไหนแล้ว
ไหนใครสั่งเฮียแล้วกูจะเตะ กูจะเตะไปเสิร์ฟพวกมึงเอง
ทำไมเป็นไฟดำอ่ะ
เป็นไป
ฮะทำไม
มันไม่ โอเคกูจะเอาเนื้อวางเอ้ยเอาขนมปังวาง
เป็นไฟหมดอ่ะ
เป็นไฟหมดสั่งเลยสั่งตรงนี้ สั่งข้างหลังปะ ข้างหลังตรงช่องนั้น
มันมึงกูพยายามเตะจานไปเสิร์ฟพวกมันอยู่
ใน ตู้เย็นน่าจะมีอยู่ ไอ้เฮียจานนี้ <laughs> ยังไม่เสร็จ
เอา
ไอ้เฮียกูวางความด้วย
เอาแม่งจานความด้วยไอ้เหี้ย
เอาอันนี้มา
ไปเสิร์ฟเลยอย่างนี้แหละ
โอเคเอาชีสมาชีสนี้สะอาดดีไหมสะอาดไหม สะอาดไหมวะ
เป็นไฟ อร่อย
สะอาดสะอาดเอาจานกูหายไปไหนไอ้เฮียโฟก มึงเอาไปไหน ไอ้เฮียความหน้าอยู่นี่เลย จานเอามาโอเค ผักอยู่นี่ healthy สุดยอดวางไว้พื้นมึงใจเย็นมึงถอยไปดิ <laughs> วางโอเค ขนมปัง เฮียเลยไม่เป็นท่าเลยขนมปังหมุนขนมปังหมุน ได้ โอ้โอเคโฟก
อย่าให้คุณลุกคุณลุกละ
เอาไปส่งเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ ข้างหลัง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กดตรงไหนอะ
กดคลิกค้าง มึงทำให้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อน มึงเลื่อนเมาส์
ยังไงอะ
ทำได้
เลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์ ทำได้
ใช่เจ๋งว่ะ
อ๋อ
คลิกเลย
แล้วกดคลิกค้าง คลิกด้านไหนค้าง
คลิกขวาเอ้ยคลิกซ้าย
อ่ะแล้วก็มาเสิร์ฟเลยใช่ไหม
เอาไปเสิร์ฟให้ถูกคน
อ่ะกูมาเสิร์ฟแล้วเห็นกูไหม
ไหน เสิร์ฟไข่เนี่ยมึงเอาไปเสิร์ฟไข่ เสิร์ฟที่อะไร นี่มันถังขยะไม่ใช่เหรอ
เอา เอาช่องนี้มันจะลงไหมให้
โอ้ยกูตกไอ้เหี้ยโอเคกูกลับมาแล้ว
มันเป็นช่องแอร์ที่จะไปเสิร์ฟไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่มึงไปดูเรื่องอะไรมาเนี่ยเหี้ยมันหกหมดแล้ว โอ้ขนมปังขาดตลาดเพื่อนสั่งขนมปังที
จาน
ไออิดไปไหน
ไม่รู้
ไม่กูจะไปส่งก่อน
มันส่งไม่ไหวแล้ว เป็นไฟ
โอ้จานกูไปไหนแล้วเนี่ย
กดตรงนี้กดตรงนี้จานออกมากดที่ขวาตรง
แล้วทำไมกูอยู่ทำไมกูค้างข้างบนนี้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอา กูเอาจานจุ่มอย่างงี้
มึงเอาจานไปจุ่มทำไม อะไรเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์หน้าเฟรนช์ฟรายเหรอ
นี่ต้องเอานี้มาจุ่มต้องเอานี้มาจุ่ม
โอ้
นี่
เหี้ยอะไรเนี่ย เอาไปลงถังดีๆดิ
เดี๋ยวเป็นสาย
โอเคได้ยินเสียงเช็คบิลแล้วใครมันมา ใครมันอยากมากินวะ เอ้ยได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้วเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
หยุดแค่เงินก้อนขี้
ให้หนู เอาหนูไปทิ้ง เอ้ยเอาหนูไปใส่จานดีกว่า <laughs> จานไว้
เอาดูไปทอดเอาดูไปทอด
หนูไปทอดหนู ไป อยู่ในนี่แหละ
ไอ้เหี้ยเหี้ยข้าวโพดมันเข้าร่วมแล้วเหรอ
เห็นไม่อยู่
อืม
อะไรนะ
เข้าร่วมแล้วเหรอ
เขาร่วมอะไร
ไม่ต่อต้านแต่กลับเข้าร่วมแล้ว
ต่อต้าน ไอ้เหี้ยโคตรดำเลยเฟรนช์ฟรายใครเนี่ย ใครมันเตะเนื้อมาตรงทอดเฟรนช์ฟราย ไอ้เหี้ยหนูทอดหนูทอด
ให้ดูทอด
หนูทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันยังไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนูเก้าชีวิต หนูอีกตัวหนูอีกตัว มันจะขโมยไอ้เหี้ยนี่เราแล้ว ทิ้งไหนวะทิ้งนี่ดีกว่า
ไปย่างต่
นี่ลงไปเลย
ย่างต่อได้ไหมเนี่ย เออไม่ตายแล้ว
กูว่าเปลี่ยนเกมเถอะ
เออเกมต่อสู้กันหน่อยอยากตีกันอ่ะ
เกมต่อสู้โอเคเปลี่ยนอีตี้
คิงคิม